สวัสดีครับพายแมชชีน Channel ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สนามบินน้ำนะครับผม ใกล้ๆกับ กระทรวงพาณิชย์นะครับผมวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับตรงกับวันเสาร์ นะครับ อยู่ที่สนามบินน้ำนะครับ หลังจากเครื่องนี้นะครับ อยู่เมืองทองธานีนะครับผม อยู่ในเมืองทองธานีนะครับที่ก่อสร้างอาคารครับที่กดเสาเข็มก่อสร้างอาคารจอดรถนะครับ ก็ได้ย้ายออกมานะครับมาที่นี่นะครับสนามบินน้ำ นะครับใกล้ๆกับกระทรวงพาณิชย์นะครับแถวนี้แหละ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับ อันนี้ก็เข็มเป็นเข็มสปันห้าสิบนะครับผม ห้าสิบ ยี่สิบเอ็ดเมตร สองท่อนเชื่อมนะครับยาวยี่สิบเอ็ดเมตรสองท่อนเชื่อม ก็ แต่หน้างาน ดูเหมือนจะอยากได้ยี่สิบหกนะครับ ต้องพีบอลก่อนนะครับผมพีบอลก่อน พีบอลไปสักยี่สิบสองเมตรนะครับลอง ลองเดินเข้าไปกด test ดูนะครับ วันนี้ผมก็มาช่วยนะครับ มาช่วยขับ แล้วก็ประกอบนะยกก้อนน้ำหนักเรียงไว้ดีๆ ประกอบก้อนน้ำหนักไป ประกอบไอ้เนี่ยสลัก กระบอกหน้าหนีบครับ เข็มไซส์ห้าสิบ หน้างานจะเอายี่สิบหกนะครับ ก็มาลองดูกันครับว่ามันจะ ได้กด ได้ลึกถึงยี่สิบหกหรือเปล่าครับ สาเหตุที่ต้องพีบอลก่อน เขาจะเอาทะลุชั้นทรายนะครับผม แต่ตามจริงนี่โบแค่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเมตรก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่เห็นว่ากด test กันแล้วครับ กด test ไปแล้วนะครับ ปรากฏลงแค่ยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับ นี่ครับตัดทิ้งนะครับ เสาสั่งมายาว ตัดทิ้งเปล่าๆนะครับอันนี้ก็ ก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะครับ แปดชั้นนะครับผม โดยประมาณ นะครับอยู่ที่ไหนก็เละครับผม ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ตกครับ หน้างานผม คูคตสถานีรถไฟฟ้าคูคตก็แย่ครับน้ำขังเต็มเลยครับ ยังกับขุดสระให้นะครับ อันนี้พอดีผมก็ มาช่วยเครื่องนี้นะครับคนขับประจำเขาลานะครับ ก็สู้กันไปครับผม ทำทุกวันนะครับ ก็ว่ากันไปอันนี้ก็ฟ้าครึ้มมาอีกแล้วครับ พีบอลกัน นี่ก็เครื่องจักรร่วมนะครับอยู่คูคตก็ มีนะครับ สองเครื่องนะครับเครื่องจักรร่วม อันนู้นพันพันกว่าต้นนะครับอันนี้ก็ ผมเพิ่งมานะครับยังไม่รู้ข้อมูลนะครับ น่าจะเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็สองท่อนเชื่อมมันกำลังเชื่อมอยู่นะครับ ตอนนี้ประมาณเที่ยงวันนะครับ เที่ยงวัน ผลงานก็พักกินข้าวกันอยู่ครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินเครื่องไปแล้วครับ เดินเครื่องไปจ่อไว้นู่นนะ โอเคครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ